สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พาลูกๆนะคะ แล้วก็ครอบครัว มาเที่ยว น้ำตกมวกเหล็กนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ ก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ อืม อันนี้เด็กๆ อันนี้บริเวณทั่วไปนะคะ
สายลมพัดผ่าน
ของจุดต่างๆ ก็จะธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
สายตาจ้องมอง
มีถ่ายรูปไว้เยอะเลย เดี๋ยววันหลังจะมาลงให้ดูนะคะ อ่า
หัวใจเมื่อลอยไปไกล
นี่ก็ปล่อยให้เด็กๆอาบน้ำเล่นว่ายน้ำไปก่อนแล้วกันเนาะ
เพราะคิดถึงใครบางคน
บ๊ายบาย
ฤดูกาลเปลี่ยน หัวใจไม่เปลี่ยน ฉันพาตัวเองมาไกล ตอนนี้